เปิดแอร์เปิดอะไรให้พี่
บนห้องโน้นแล้วตัวเอง ตัวเองนั่งคุยไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาขออีกสิบนาที
ค่ะได้
รบกวนตามเพื่อนหน่อยนะคะลูก เดี๋ยวขอเวลาอีกสิบนาทีนะคะ วัชราไปตามเพื่อนหน่อยลูกบอกว่าครูขึ้นไลฟ์ใหม่เมื่อกี้มันมันเด้งนะคะ ศิวาไปตามเพื่อนหน่อยลูก ครูพินไปตามเพื่อนในในไลฟ์นั้นมาหน่อยว่าครูขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะ จ้ะ ขออีกสิบนาทีนะคะ ช่วยกันตามเพื่อนนะลูกนะจะได้รีบต่อไลฟ์เนาะเผอิญร้อยเวรมาแล้วเดี๋ยวครูต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปต่อด้านดีกัน โอเคไหมตามเพื่อนสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ คุณพ่อปัญญาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ภาพครูชัดเสียงครูชัดสัญญาณครูชัดไหมคะเช็คนิดนึง ขวัญจิตสวัสดีลูก ครูเข็มสวัสดีค่ะ ชิชาสวัสดีลูกชิชาตามช่วยกันตามเพื่อนนะลูกนะ เดี๋ยวขอเวลาอีกสิบนาทีเนาะ ครูมีเจตจำนง อยากจะให้เรื่องกฎแห่งจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นการช่วยเหลือผู้คน อยากให้ต่างคนต่างอยู่อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีๆครูเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย ครูเป็นคนหนึ่งที่ยากจนมากๆและครูมีเป็นคนหนึ่งที่มีวิธีคิดติดลบมากๆ ครูเป็นคนหนึ่งที่ครูไม่รู้จะหาทางออกยังไงมาตลอดสิบสามปี เมื่อครูเจอทางออกว่ามันต้องเริ่มที่ข้างในก่อน ข้างในเราต้องดีก่อน ถ้าข้างในเราดีเราจะมีพลังในการไปต่อ เรื่องราวดีๆมันเริ่มขึ้นเกิดขึ้นกับครูเมื่อครูดวงจิตครูเริ่มใสขึ้นข้างในของครูสดชื่นขึ้นครูบล็อกแบนเบิร์นพลังเรื่องลบทั้งหมด ครูไม่ไปดูไม่ไปเห็นไม่ไปรู้สึกเพราะอะไรคะเพราะครูต้องการความเร็วค่ะในการเปลี่ยนชีวิตเพราะครูกลัวว่าครูจะตายค่ะ ถ้าครูตายพ่อแม่ครูจะอยู่ยังไง ครูคะหนูจะไปต่อยังไงหนูรู้ไหมที่หน้าเพจ ถามแอดมินได้เลยค่ะในทุกๆวันจะมีคนเข้ามาถามว่าครูคะ บ้านหนูจะถูกยึดครูคะครอบครัวหนูล้มละลาย ครูคะหนูมีหนี้มีสินจะทำไงหนูรู้ไหมทุกวันนี้ที่ครูออกมาเพื่ออะไร เพราะครูเคยเป็นคนคนนั้นไง ใครจะช่วยฉันได้ ข่าวลบๆจะช่วยฉันได้ไหม ถ้าฉันยิ่งคิดลบต่อฉันยิ่งทุกข์ต่อจะช่วยฉันได้ไหม มีใครช่วยฉันได้บ้าง ทำไมครูต้องจุดธูปอธิษฐานจิตถ้าครูรอดครูจะช่วยคน ทำไมครูถึงจุดธูปสิบหกดอกสามสิบหกดอกตลอดครูรอดมาจากพลังอธิษฐานจิตค่ะ ทำไมครูถึงไม่กลัวคำสาบาน ครูกลัวคำสาบานอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นการที่ครูตั้งใจสาบานนั่นแปลเพราะเพราะว่าครูรู้ว่าครูจะทำอะไรไง นึกออกไหมครูอยากช่วยคนวัตถุประสงค์ครูข้อเดียวคืออยากช่วยคน การสอนของครูทุกอย่างแค่อยากให้คนเบาบางลง อยากให้เขาได้มีรอยยิ้มอยากให้เขาได้มีความสุข อยากให้เขาได้คิดดีคิดบวกอยากให้เขาโปรแกรมตัวเองด้านดี และเมื่อครูยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งในการให้ ผู้คนที่ได้เรียนรู้คลิป เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขามาบอกผลลัพธ์ว่าครูขา วันนี้หนูมีเงินแล้วนะคะ ครูขาหนูปลดหนี้ได้แล้วนะคะทั้งๆที่เขาไม่ได้มาทำธุรกิจกับครูด้วยซ้ำเยอะแยะค่ะ ต้องบอกว่าคนที่ดูครูหน้าเพจโอ้ยมาทำกับครูประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เหลือไม่ได้ทำกับครูค่ะ ที่เหลือคือมาเรียนรู้อาจจะมาทำที่หลังอันนี้ครูไม่ทราบ นึกออกไหม เพราะครูจุดธูปอธิษฐานจิตว่าถ้าเรารอดเราจะช่วยคน ครูจึงต้องทำ คุณเคยเห็นไหมฮะบางคนเกิดเรื่องเกิดราวเงียบ หายไปละเข้ากีบเมฆ ถ้าทำความผิด ก็ว่ากันไปตามผิด ถ้าถูกยังไงเขาก็กลับมาได้ค่ะ วันนี้ จักรวาลกำลังพิสูจน์ค่ะ และกำลังคัดคนคุณภาพค่ะเราจะเห็นเลยว่าใครรักเรา เราจะเห็นเลยค่ะว่าใครมาเพื่อผลประโยชน์ แน่นอนค่ะคำสอนของครูสิตาการแบ่งปันครูสิตาไม่มีประโยชน์กับคนที่มาด้วยความโลภ ไปเรียนแคมป์เพราะครูจะเอาให้รวยให้ได้ซึ่งครูก็สอนอยู่ว่ามันต้องอยู่ที่เราลงมือทำนะ เราต้องบวกนะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะวันหนึ่งเรารับเรื่องราวดีๆเท่าไหร่เราเติมพลังงานลบอีกหรือเปล่า ครูตอบเราได้ไหมฮะเราต้องตอบตัวเราเอง การที่ครูยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนั้นมันทำให้ครูผลลัพธ์ไปไวค่ะ และคนที่ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งจริงๆเขาจะไม่เห็นเรื่องราวลบๆค่ะใจเขาจะฟูค่ะ เมื่อเราเร่งสปีดความสุขบ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดค่ะพลังมันเปลี่ยนเร็วมาก ดวงจิตเราเบิกบานค่ะ เราชื่นชมเราชมเชียร์ผู้คนค่ะเราปิติยินดีกับเรื่องราวดีๆแม้ไม่ใช่ของเราเราก็ยินดีค่ะ เรามองเห็นแต่สิ่งดีๆ เราทำแต่ความดี เราเอาความดีเป็นหลัก เราตั้งจิตตั้งต้นที่ดี เราเริ่มจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ จากน้ำดำๆในวันนั้น เราพัฒนาตัวเองจนจิตเราใสขึ้น คำถามคือแล้ววันนี้ที่เราไม่ได้ผล เราตอบได้ไหมคะว่าคุณกลับไปเติมน้ำดำให้กับคุณแล้วกลายเป็นสีดำเหมือนเดิมหรือคุณยังยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งอยู่ การยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งก็เปรียบเหมือนกับการที่คุณเติมน้ำใสให้กับตัวเองตลอดเวลา แต่ถ้าคุณสงสัย ด้านดี วงเล็บนะสงสัยด้านดี มันก็เปื้อนอีกแหละ คุณก็ต้องกลับมาบวกขาดใหม่ แน่นอนค่ะคนที่ไม่ได้เข้าเติมพลังงานบวกย่อมคิดลบเป็นเรื่องปกติและพอคิดลบ เขาก็ต้องกลับไปเหมือนเดิม เห็นอะไรก็กลุ้มใจเห็นอะไรก็เครียดเห็นอะไรก็ไม่มีความสุข จริงไหม ทำไมครูถึงบอกลูกๆทุกคนว่าลูกจ๋ายืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งกันลูกลูกยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งกัน พี่บัวเปลี่ยนให้เจ๊หน่อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ หนูเลือกเอา วันนี้เป็นสิ่งที่หนูต้องเลือกว่า ระหว่างกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม คือกูทุกข์กูดูข่าวกูดูชีวิตสังคังกูแม่งด่าคนอื่นเบะปากใส่คนอื่นทำชีวิตให้ไม่ดี เน้นท้าเอาใส่แม่งไปทั้งขวดเลย กูคว่ำขันแล้วกูเห็นผิดเป็นถูกแล้ว กูทำให้คนอื่นไม่สบายใจกูทำให้คนอื่นประสาทกิน กับการที่ เราเติมเรื่องราวดีๆทำให้คนอื่นมีความสุขพูดตามความจริงมีความสุขคือมีความสุขมีผลลัพธ์คือมีผลลัพธ์แบ่งปันแต่สิ่งดีๆอย่างต่อเนื่อง คุณเลือกเอา ว่าคุณจะเติมด้านไหนให้กับชีวิตของคุณ ทุกคลิปของครูสิตาสอนเรื่องแนวนี้ทั้งหมด ครูอยากให้คนดีมีบุญมีวาสนาทุกคน ได้ตัดคลิปดีๆไปแบ่งปันให้กับทุกโซเชียล ลูกศิษย์ครูที่อยู่ต่างประเทศเปลี่ยนแปลงชีวิตกันมากมายจาก YouTube ที่มีใครเอาคลิปครูไปลง ครูไม่เคย ที่จะหวงลิขสิทธิ์ในการแบ่งปันเลย หนูเลือกเอาค่ะอย่างแย่สุดหนูก็กลับไปอยู่ที่เดิม หนูรู้ไหมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครูครูถามตัวเองว่าเรื่องราวอย่างแย่สุดถ้าครูกลับไปเครียดครูต้องกลับไปอยู่ที่เดิมคำถามคือครูจะไปเหรอคะ ครูต้องยืนหนึ่งต่อให้ได้ แล้วการยืนหนึ่งมันยากตรงไหนการที่จะมีความสุขเบิกบานบ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดมันยากตรงไหน ถามตัวเอง ก็กูรอดมาจากยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งแล้วกูจะกลับไปทุกข์ทำไม มันเห็นชัดเจนเลยแบบนี้เลยกับชีวิต มันเห็นชัดเจนกับชีวิตเลยว่า ถ้าวันนี้กูกลับไปประสาทแดกตามกระแสข่าวดูเรื่องราวลบๆหนังน้ำเน่าทุกข์ใจใครว่ากูกูเจ็บใครว่ากูกูปวดใครว่ากูตากูถลนหลุดออกไปใครว่ากูจิตกูตกไปหมด กูต้องกลับไปอยู่อย่างเดิมนะ กูต้องกลับไปอยู่บ้านเช่าเหมือนเดิมนะ ถามตัวเองว่าสีตาถ้าวันนี้มึงออกมาแบ่งปันแบบนี้วันหนึ่งมึงต้องเจอมึงรับได้เหรอตอบตัวเองเลยว่ารับได้ เพราะอะไรชีวิตคนเราต้องตายอยู่แล้ว ถามตัวเองว่าถ้าวันนี้กูตายแล้วอย่างน้อยมีคนรอดกับกูแค่คนเดียว กูถือว่าแม่งโคตรมหาบุญ มีคนรอดกับกูแค่คนเดียวกูถือว่านั่นคือมหาบุญแล้วกูปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโคกระบือเป็นล้านล้านกิโลก็ไม่เท่ากับสู้ช่วยคนคนหนึ่ง เพราะครูจุดธูปสาบาน ต่อให้ไม่มีคนดูครูก็จะไลฟ์ค่ะ ต่อให้ตอนนี้หน้าเพจถูกปิดการมองเห็น ครูก็จะไลฟ์ค่ะ เพราะครูยินดีในเป้าหมายของครูที่ครูจะช่วยคน ครูแค่อยากให้คนได้มีจิตใจที่มีความสุขไปต่อด้านบวก ถ้าคุณนั่งฟังเป็นพันๆหมื่นๆคลิปของครูคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ครูโอสิตาเอามาแบ่งปันทุกวันคือการช่วยคนครูไม่ได้ยึดติดกับความดังเลยค่ะ เพราะวันหนึ่งเราต้องตายเอาความดังไปลงสวรรค์ไปไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกได้เหรอคะ มันไม่ได้ สิ่งที่จะติดตัวเราไปคือความดี เราจะมายืนหนึ่งมาบวกขาดแต่เราไม่ทำงานได้เหรอคะงานที่เราทำมันรวยไม่ได้มันก็คือรวยไม่ได้ ครูแค่พูดความจริง จริงไหมคะหนูถามตัวเองว่าหนูจะบวกขาด หรือหนูจะเติมน้ำดำให้ตัวเองตลอดชีวิต อย่างแย่สุดครูรับได้ค่ะอย่างมากไม่มีคนดูครูแต่ก็ไม่เป็นไรครูก็จะทำต่ออย่างมาก ก็จะมีคนมาโจมตีครู แต่ครูก็จะยืนหนึ่ง พวกเราล่ะคะจะยืนหนึ่งหรือจะยืนทุกข์ เลือก จะยืนหนึ่งให้กับชีวิตหรือจะอมทุกข์ไปทั้งชีวิต เลือกค่ะ คนที่เขารักเรา ยังไงก็รักเรา คนที่เขามาในอีกรูปแบบหนึ่งเขาก็จะเป็นเช่นนั้น เราเป็นสีอะไรเราจะดึงดูดคนได้แบบนั้น แค่เข้าใจสัจธรรมค่ะ ประโยคสุดท้ายก่อนที่จากกันไป สำหรับใครเพิ่งมา วันนี้ครูตื่นรู้ที่สามีเป็นศาสนาคริสต์ และพระวารสารของพระเยซูเจ้า จากคำบอกเล่าของนักบุญลูกาทำให้ครูมีความสุขปิติสุขมาก นี่นะฮะศุกร์ที่ยี่สิบ เดี๋ยวเราลองไปกลับกล้องเอานะแคปแล้วไปกลับดูเอานะศุกร์ที่ยี่สิบ พฤศจิกายนสองห้าสองหกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พระวารสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จกลับเข้าไปในพระวิหารทรงเริ่มขับไล่บรรดาพ่อค้าและตรัสกับเขาว่า อันนี้มีเขียนไว้ในคัมภีร์ว่า บ้านของเราจะเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนาแต่ท่านทั้งหลายกลับมาทำให้เป็นซ่องโจร พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนในพระวิหารทุกวันบรรดาหัวหน้าสมณะธรรมจารย์ และหัวหน้าประชาชนหาวิธีกำจัดพระองค์แต่หาวิธีไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรเพราะประชาชนทุกคนกำลังตั้งใจฟังพระองค์ พี่บัวจ๊ะ พี่บัว ขอจุดธูปสิบหกดอกหน่อย ช่วงสุดท้ายนะฮะ อีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้ง ครูอยากให้เรื่องนี้ต่างคนต่างอยู่ ครูไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรทั้งสิ้น ครูอยากจะช่วยเหลือผู้คนในสิ่งที่ครูได้ต่อไป ครูอยากให้คนได้คิดดีคิดบวกมีพลังใจในการไปต่อ ลูกศิษย์ทุกคนฟังครูนะฮะ ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะจะช่วยคุณได้คุณเห็นอย่างชัดเจนแล้วค่ะคุณจะยืนทางไหนแต่แล้วแต่คุณนะฮะ คุณจะนั่งเครียดกังวลสงสัยกังวลไม่สบายใจด้านไม่ดี หรือคุณจะมาบวกคาดว่า ทุกอย่างมันง่ายๆสบายๆเรามีความสุขเราทำความดีอยู่เรากตัญญูรู้คุณกับทุกสรรพสิ่ง สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องราวข่าวดีสิ่งที่เราเจอทั้งหมดพระศาสดาทุกศาสนาเจอหมด พระพุทธเจ้า คนดังเจอทุกคน แต่ใครที่จะมีสติในการไปต่อด้านดีใครที่จะเลือกด้านดีได้มากกว่ากันดังนั้นฟ้ารับรู้ดินรับทราบค่ะ ครูเป็นคนเดียวที่กล้าสาบานไม่ต้องเชื่อครูครูไม่เคยบอกว่าเราต้องเชื่อครู แบบ เชื่อแบบไม่มีวิจารณญาณอะ จริงปะ ถ้าหนูรับเรื่องราวลบๆหนูต้องรับผิดชอบชีวิตหนูเองนะ ต่อให้ครูสอนดีขนาดไหนแต่เรายังคิดลบมันไม่มีทางที่จะทำได้เหมือนครูหรอกหรอกค่ะจริงไม่จริงคุณจะทำยังไงอะในเมื่อครูสอนบวกแต่คุณไปลบอะ คุณจะทำยังไงในเมื่อคุณครูบอกบวกนะลูกแต่คุณใช่เหรอวะ บวกนะลูกดูข่าวลบๆบวกนะลูกไปนั่งฟังข่าวเป็นหลายๆชั่วโมง บวกนะลูกเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะบวกนะลูกกูว่ามีจริงว่ะเรื่องราว เฮ้ยกูว่าน่าจะเป็นตามคุณตอบตัวเองได้ว่าไอ้บวกหรือลบมันอยู่ที่ใจของคุณถ้าใจคุณสุขคุณไปถูกทางถ้าใจคุณทุกข์คุณไปผิดทาง ครูยังคงเดินหน้าต่อทำความดีต่อไปค่ะ ครูไม่สนใจคำดูถูกเหยียดหยามหรือการเข้าใจผิด เพราะครูรู้ว่าครูยืนอยู่ฝั่งไหนค่ะ ครูยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งครูยืนและครูตั้งเป้าทุกวันที่ครูประกาศ ว่าครูจะช่วยเหลือผู้คน ครูยังต้องทำเป้าหมายของครูวิธีการที่ไม่ทำให้คุณใส่สั่นคลอนเนี่ย วันนี้จำครูไว้นะ ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนหรือสิ่งของแต่ความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับตัวเราและการผูกความสุขของเราไว้กับเป้าหมายของเรา เป้าหมายของครูคือการช่วยคนจุดเลยค่ะ นับอีกครั้งนะสิบหกดอก ค่ะ เป้าหมายของครูคือการช่วยคน ครู ตายคนเดียว แต่ทุกคนรอดเอาค่ะ คุ้ม คุ้มค่ะ ถ้าครู ต้องตายไปหลังจากนี้ มันคุ้มค่ะเพราะสิ่งที่ครูได้สร้างมา มันประจักษ์ต่อสายตาของคนที่ยินดีบวกค่ะ ผลลัพธ์เขาจะมีล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาคิดลบไม่มีทางค่ะ ถ้าเขาฟังลบไม่มีทางค่ะเพราะเขาไม่มีแรงอยู่แล้วค่ะในดวงจิตของเขา ดังนั้นคุณเลือก ที่จะยืนด้านไหนของชีวิตคุณ คุณจะเลือกทำให้คนอื่นทุกข์ก็ได้ คุณจะเลือกทำให้ผู้คนมีความสุขก็ได้ คุณจะเลือกทำสิ่งดีๆก็ได้ คุณจะเลือกฟังสิ่งแย่ๆก็ได้ คุณจะเลือกมองสิ่งดีๆก็ได้ คุณจะเลือกมองสิ่งแย่ๆก็ได้ คุณเลือกจะพูดสิ่งดีๆก็ได้คุณเลือกจะพูดสิ่งไม่ดีก็ได้ คุณเลือกจะทำสิ่งดีๆก็ได้ คุณเลือกจะไม่ทำสิ่งดีๆก็ได้ โอเคค่ะ
เอารอบบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ พี่ส้มมาถ่ายให้แม่หน่อย ส้ม แม่หน่อย อันนี้จิตตรงนี้นะพี่ต้องหันกล้องหลังได้เลยลูก
โอเคแป๊บนึงนะคะ จังไดวะ อ่า
ข้าพเจ้านางสาวพัชชิตาศักดิ์สิริธนากุลขอกราบสักการะบูชาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ด้วยจิตตั้งต้นที่ข้าพเจ้ารอดชีวิตจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดรอดชีวิตจากการคิดดีคิดบวก รอดชีวิต จากการที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ขอฟ้ารับรู้ขอดินรับทราบ หากข้าพเจ้าไม่ได้มีจิตอันเป็นกุศลหากข้าพเจ้าเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม ขอให้ข้าพเจ้าตาย ในวันนี้ แต่หากสิ่งที่ข้าพเจ้าทำมีจิตตั้งต้นที่จะช่วยเหลือผู้คนให้รอดพ้นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีความคิดที่ดีขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้นให้พวกเขาเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์ ขอให้สิ่งต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้มีแต่คนดีมีศีลธรรมปัดเป่าพลังชั่วร้ายต่างๆให้หมดสิ้นไปจากตัวข้าพเจ้าและผู้คน ขอฟ้ารับรู้ ขอดินรับทราบขอลมส่งเสริมขอน้ำอวยพร หากข้าพเจ้าเห็นผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมขอให้ข้าพเจ้าชิบหายหายนะแต่หากข้าพเจ้ามีจิตตั้งต้นยอดเยี่ยมในการช่วยเหลือผู้คนจริงๆขอให้ฟ้าเปิดทางขอให้ทุกอย่างคลี่คลายขอให้เสียงพลังแห่งความดีนั้นสั่นสะเทือนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเปิดประตูขุนพลทัพฟ้าผู้คนมากมาย มั่งคั่งบารมีผู้คนดีๆมารวมตัวกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป ข้าพเจ้าเองไม่มีจิตจะผูกใจแค้นกับใครข้าพเจ้าเองดำรงตนเป็นคนดีมีศีลธรรมมาตลอด ข้าพเจ้าเองไม่เคยมีจิต ที่จะไปยุ่งในเรื่องของใคร ข้าพเจ้าเองจะทำหน้าที่อันพึงมี ในฐานะที่ข้าพเจ้าเองก็เคยอธิษฐานจิต กับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ขอพระองค์จงเป็นพยานในการทำความดีของข้าพเจ้าสืบเนื่องต่อไป ด้วยความดีที่ข้าพเจ้าทำนั้น ขอให้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วปฐพีขอให้พวกคนเกิดการตื่นรู้และมีชีวิตที่ดีขึ้นขอให้พวกเขาบวกขาดขอให้พวกเขามีความสุขขอให้พวกเขาเจริญรุ่งเรืองขอให้พวกเขาสำเร็จทางโลกและขอให้พวกเขาสำเร็จทางธรรมขอให้พวกเขายึดเอาความดีเป็นหลัก แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอฟ้าเปิดทาง สิ่งต่างๆคลี่คลายเรื่องราวดีๆเข้ามามากมายข้าพเจ้าจะดำรงตนเป็นคนดีสืบเนื่องต่อไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตฟ้าดินเป็นพยาน
อ่ะเดี๋ยวหนูกลับให้
โอเคค่ะ ครูไม่มีอะไรจะพูดกับพวกเราแล้วครูเชื่อว่า มันมัน มันที่สุดแล้วนะคะ ครูเองก็ ขออวยพรให้พวกเราโชคดีนะคะขอให้พวกเราเจอสิ่งดีๆขอให้พวกเรามีชีวิตที่ดีขอให้พวกเรายืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งจนกว่าจะเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ